ไอ้ยะ อะ เอ้ Brigade Armor Exchange Ticket <laughs> ช้าไป1วันแต่ก็ไม่เป็นไร สำนักวิญญาณยุทธ ข้ากลับมาแล้ว สวัสดีครับผมโซโควันนี้ผมก็จะมา ล้างแค้นการทำกิจกรรม Event นิดนึงนะครับหลังจากเมื่อวานที่จะพาทุกคนไปทำแล้วก็ดัน ทำพลาดคนแรก <laughs> วันนี้แหละผมไม่พลาดแล้ว ได้อันนี้มาละโอ้ได้2อันด้วย เอาเปล่าของเมื่อวาน <laughs> ถ้างั้นอีกอันหนึ่งหายไปไหนอ่ะ อย่าบอกนะว่ามันจะไม่ได้คืนแล้ว เราก็มาที่อันนี้เลยครับผมอันนี้ผมน่าจะปล่อยเห็นชัดเองนะอันนี้ ที่มันผ่านมาอวตารผมบังผมไม่ค่อยสังเกตเท่าไหร่ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็มาที่ Special Craft ครับปึ๊บ Event มาแล้ว อันนี้คืออันที่กากสุดแล้วเราไม่ควรทำนะครับเพราะว่าไอตัว Battle Support Proof เนี่ย มันจะมีแค่10อันจากการกด Cubic แล้วมันก็จะหายไปเลย อันนึงผมก็ทำระเหิดไปแล้ว มันจะต่างกันยังไงต่างกันที่ไอเทมครับผมอันนี้มันก็ได้แค่ของธรรมดาได้แค่คุกกี้ไซฮาแก๊กมานิดนึง10อัน ได้ Soul Shot มา10ใบแล้วก็หินวิเศษมา100ก้อน อันนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อยนึงก็ได้ของดีขึ้นมา แต่ถ้าเกิดเราเอาของดีเอาทั้งทีก็ควรเอาให้ดีสุดใช่ไหมครับก็อันนี้ดีกว่า ค่ามอนพันตัวด้วยถ้าเกิดอันนี้ลงแค่ Transcendent ก็ได้ละแต่ว่าอันนี้ค่ามอนพันตัวกับ Transcendent ก็จะได้มาครับ Quality 2ด้วย อันนี้ Quality 1เอง จะรออะไรกันล่ะ เวลานี้แหละ ข้ารอคอยเวลานี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว หวานกรอบ อะไรเนี่ย คนก็จะลุ้นก็จะสุ่มของกันขวางอี ไป เราก็ได้มา2ใบครับผมโอ้ว้าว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  ใน2อันนี้ผมก็ อยากได้ชุดนะถ้าได้ชุด B มาในหล่อเลยอะเนาะ ทาลิสแมน กับได้แก๊กมาอย่างไรอันนึง มา3 2 1ชุดเกราะอาวาดอนเกรด B จงมา อีวา talisman ก็ได้เป็น talisman นั่นเองนะครับผม สำหรับ talisman ได้มาก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับมันให้ใบบวกมาด้วยเนาะ อันนี้ผมใช้ของเก่าอยู่ จึ๊บจึ๊บ อันนี้ผมใช้บวก4อยู่นะ Aden talisman ผมยังเหลือใบบวกอยู่ตั้ง22ใบ ถ้าอันนี้บวกมากกว่า4ผมก็น่าใช้อยู่อะ ไหนๆก็ไม่ได้ชุดละเล่นซะหน่อย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ไม่เสี่ยงหรอก บวก5ไหมบวก5ไหม อันนี้ต่างกันยังไงเนี่ย The Talisman Eva Energy can be enchant บวก10 with the enchant scroll Talisman อ้าว จะเล่นจะแหกตั้งแต่บวก1เลยเหรอ เอาขอบคุณ อันนี้บวก1ทำอะไรได้เนี่ย โม Defense 30 Max MP Recover Bonus MP ด้วย ทำฟื้น MP ดีอ่ะ เหมาะกับการเอาไปบอทเนี่ย มันไม่มีวันนั้นอีกแล้วล่ะ ยังไงได้มันก็ไม่ใช่วันนี้ แต่วันนั้นมันไม่ใช่วันนี้ ถึงวันนั้นจะไม่ใช่วันนี้มันก็ไม่เป็นไร บัดซบ เฮ้ย เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย Where is where อยากมีส่วนร่วม ฟาดเลย มาที่ระบายอารมณ์ ทุ่งราบเกียรติยศกลับมาคึกคักแล้วครับผม สรุปคร่าวๆคือตีมันหมูได้อยู่นะครับผมแต่ว่าต้องต่ำกว่าเราแค่10ไม่เกิน10เวลไม่งั้นเราก็จะไม่ได้ของ เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยปกติพระผมเวลนี้ไม่ได้เลยอะแต่เอาซัมมันมาปุ๊บซัมมอนยิงชิวแล้วเกินซัมมอนเพิ่ง62เองโคตรไม่ยุติธรรมอะ62ฟาร์ม64ได้อะ แต่ในขณะเดียวกัน67เก็บเวลกับมัน64ไม่ได้ เหลื่อมล้ำทางอาชีพ ไอ้ยะ เอาละเอาละเอาละ เมื่อกี้ตัวพระเราก็รับประทานแนะนำไปละ ตัวซัมบอนเราคงไม่นั่นหรอก แนง ครับจะดีกว่าเนาะ ไอ้ยะ อ่ะมานาหมด บางช่วงก็รู้สึก summon โกงกว่าพระบางช่วงก็รู้สึกพระโกงกว่า summon เออดี สาวเอาละเอาละเอาละ ผมจะกดสุ่มแล้วนะครับ ก็ไม่โลภเอาแค่ชุด B แล้วกัน อาวุธไม่ค่อยอยากได้อยากแต่บวกไปเรื่อยๆ <laughs> เอาแล้วนะครับ3 2 1ได้คุกกี้อย่างเดียว อะ Brigade Armor Exchange Ticket มันได้ชิ้นเดียวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจฮะ เดี๋ยวต้องไปลองดู Dimension ก่อนดีกว่า ผมอยากรู้ก่อนว่ามันจะแลกได้เป็นเซตหรือชิ้นเดียว item เกรด B แน่นอนผมอยากได้ robe เกรด อ๋อมันเป็นชิ้นนี่ว่ะ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วมันเป็นชิ้นมันเป็นชิ้น แปลว่าถ้าเกิดอยากได้ครบเซตก็ต้องได้หลายชิ้นของอวตารมันเท่ากับเป็นมีเท่ากับเสื้อกับกางเกงแต่ก็เลยเป็น2ชิ้น โอ้ไม่ง่ายไม่ง่าย อีกชิ้นหนึ่ง เอา B มาแล้วแล้วกันโป๊ะ อะไรเนี่ย กระเทออน Exchange Ticket ที่ Dimension Merchant เหมือนกัน ทำไม summon มันดีกว่าตัวหลักเนี่ยเดี๋ยว มีตัวอะไรให้เลือกบ้างเนี่ย มันดียังไงอ่ะ ความจริงก็ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนจะแลกแหละครับผมแต่ว่าพอดีว่าผมขี้เกียจ บางทีเราก็ใช้จิตสัมผัส สงสัยเรียกเข้าเรียกออกเฉยๆแล้วมั้ง สวยงามอย่างเดียวโอเค ของเก่าดีกว่าไหมอย่างนั้น Insert Attack Speed กับ Casting when Acquisition บวก5ต้องบวก5ถึงจะ Insert ให้ อันนี้บวก1 P Defense บวก5ต้องบวก5ครับพี่น้อง ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ โลภมาก ปักจะได้ลาบก้อยอย่างนั้นแหละครับ ลาบก้อยอร่อยเลยอะ สุดยอด โลภมากลาภจะหายนะครับผมทุกคน เฮ้ ไม่มีหาอะไรใช้อีกแล้วเฮ้ เอาเถอะสรุปคร่าวๆก็ประมาณนั้นแหละครับผม ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ